สวัสดีครับ ทางด้านชาบี้นะครับ อดีตผู้จัดการทีมของทางด้าน barcelona ได้ออกมายอมรับนะครับว่าเขาทำอะไรผิดพลาดครับ ตอนที่สุดท้ายแล้วไม่ได้อยู่คุมทีม barcelona ต่อไปครับ ถือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะนักเตะ ตอนมาเป็นโค้ชก็ถือว่าทำผลงานได้ดีทีเดียวนะครับ ออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้ไปต่อกับทางด้าน barcelona เขาได้ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับ เขายอมรับนะครับว่าเขาทำข้อผิดพลาดอะไรบ้าง แม้แต่ไอการที่เขาออกมายอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองเนี่ย ดูเหมือนว่ามันไม่ใช่ข้อผิดพลาดของเขาคนเดียวทั้งหมดนะ ข้อผิดพลาดของผมก็คือผมรักษามาตรฐานที่สูงเอาไว้แค่ปีเดียว ผมทำแบบนั้นนะครับ ตอนที่ผมย้ายมานะครับ แล้วผมก็สามารถจะคว้าแชมป์ลาลีก้ารวมถึงแชมป์ซูเปอร์คัพ หลังจากที่ผมย้ายออกจาก barcelona ไม่ได้คุม barcelona ผมก็มีการพิจารณาตัวเองนะครับ แล้วก็ตั้งคำถามกับตัวเองว่าเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้น ผมเริ่มต้นอาชีพการเป็นโค้ชที่ barcelona ด้วยการเรียกร้องนะครับ สิ่งต่างๆจากทั้งนักเตะและสโมสร แต่ว่าหลังจากนั้นผมไปลดมาตรฐานของตัวเองลง นักเตะก็ไม่มีทัศนคติ ไม่มีความเคารพ ไม่มีความพยายามเหมือนเดิมอีกต่อไป มาตรฐานมันก็ลดลงเรื่อยๆ จนกระทั่งในฤดูกาลสุดท้ายของผม เราไม่สามารถจะคว้าแชมป์อะไรได้เลย ผมได้เรียนรู้อะไรมากมายจากประสบการณ์ดังกล่าว ตรงนี้ผมต้องวิพากษ์วิจารณ์ตัวเอง ผมต้องตำหนิตัวเองแหม่ ตำหนิตัวเองก็จริงนะครับ แต่ไอ้ตรงที่ให้สัมภาษณ์ตรงนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าเท่ากับว่าก็ มีการตำหนิสโมสรด้วยนะครับ เรื่องของทัศนคตินะครับ ไม่เหมือนเดิมนะครับ respect ไม่เหมือนเดิมนะครับ effort ไม่เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวต้องมาดูนะครับว่า barcelona และก็นักเตะนะครับที่เคยอยู่ภายใต้การคุมทีมของชาบี้เนี่ยจะออกมาพูดอะไรเกี่ยวกับประเด็นนี้บ้างครับ barcelona นี่ยังคงมีข่าวพัวพันกับแฮร์รี่เคนอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้มาอีกรอบแล้วนะครับสำหรับนักเตะทีมชาติอังกฤษ ซึ่งสามารถจะย้ายออกจากบาเยิร์นมิวนิกได้หลังจากจบฤดูกาลนี้นะครับ ด้วยราคาค่าตัว 57 ล้านปอนด์ตัวนี้ค่อนข้างจะ confirm ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นที่เข้าใจกันนะครับว่านักเตะวัย 32 ปีนี้ยังคง happy ครับกับการลงเล่นให้กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกถึงแม้ว่าเขารู้ตัวนะครับว่ากำลังได้รับความสนใจจากหลายๆสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นในพรีเมียร์ลีกนะครับรวมถึงในสเปนครับซึ่งที่สเปนนี่นำโดย barcelona เลย แฮร์รี่เคนนี่นับตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับในปี 2023 ลงเล่นไปแล้วทั้งหมด 113 เกมยิงไป 108 ประตูครับ ก็เรียกว่าเงินที่บาเยิร์นมิวนิกจ่ายให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ 100 ล้านยูโร เป็นอะไรที่ถูกมากๆครับ ตอนนี้นี่ก็เรียกว่านำเป็นดาวซัลโวสูงสุดอยู่นะครับ แล้วก็มีโอกาสครับที่จะคว้ารางวัล European Golden Shoe ด้วยนะครับฤดูกาลที่แล้วก็ประสบความสำเร็จคว้าแชมป์กับทางด้านบาเยิร์นมิวนิกได้ครับ ถึงแม้ว่าในซัมเมอร์หน้าจะมีอายุ 33 แต่ว่า barcelona ก็เชื่อนะครับว่าแฮร์รี่เคนยังสามารถที่จะเล่นในระดับที่สูงที่สุดได้อีกหลายต่อหลายปี และเหมาะอย่างมากครับที่จะเข้ามาแทนที่ของทางด้านเลวาน ซึ่งสัญญากำลังจะหมดลงในซัมเมอร์นี้ barcelona นี่ก็ไปเอาเลวานมาจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับในปี 2022 แล้วตอนนี้ก็จะเอาอีกหนึ่งศูนย์หน้าของบาเยิร์นมิวนิกเข้าสู่ทีม แต่แหล่งข่าวก็ยังระบุนะครับว่าแฮร์รี่เคนยังไม่ได้มีการคิดนะครับเรื่องของการย้ายไปอยู่ทีมไหนทั้งสิ้นครับ ตอนนี้ขอโฟกัสกับบาเยิร์นมิวนิกก็น่าจะรอไปจนกระทั่งถึงหลังปีใหม่นู่นแหละครับ สักประมาณเดือน 2 เดือน 3อันนั้นอาจจะเริ่มคิดนะครับ เพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าในปีหน้านี่ 2026 มันมีศึก football โลกรออยู่ด้วยครับแหมยังไงก็ต้องคิดเรื่อง football โลกก่อนแหละ อันนี้ต้องบอกว่าช็อกโลกนะครับลามิล ยามาล I am afraid to play for Spain ผมกลัวที่จะเล่นให้กับทีมชาติสเปน โห ไอ้นี้ต้องบอกนะครับว่าเป็นอะไรที่หนักหนามากๆครับ หลังจากที่ทีมชาติสเปนเนี่ยตอนแรกก็มีการประกาศรายชื่อนะครับ ลามิล ยามาลนะนำทัพลงสนามเจอกับทางด้านจอร์เจีย และก็ทางฝั่งของทีมชาติตุรกี แต่ปรากฏว่าวันจันทร์ครับ ฝั่งของทางด้านลามิล ยามาลถอนตัวครับ ไม่พร้อมครับที่จะลงเล่นให้กับทางด้านทีมชาติ ซึ่งฝั่งของทีมชาตินี่ก็เซอร์ไพรส์นะครับ บอกไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อนเลย เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ ทางฝั่งของท่านเอลคริกิงโตนะครับ นักข่าวที่ชื่อว่าโจเซฟเปโดรได้ออกมาระบุนะครับว่า มีคนบอกผมนะครับว่าลามิล ยามาลนี่เขารู้สึกกลัว เขากลัวมากๆ อันนี้เรื่องจริงนะ มันไม่ใช่เรื่องโจ๊กแต่อย่างใดทั้งสิ้น เขากลัวก็เพราะว่าปัญหาอาการบาดเจ็บ เพื่อนของเขาได้มีการเตือนไปที่เขาว่าถ้าหากคุณไปเล่นให้กับทีมชาติ ระวังไว้นะ ปัญหามันจะหนักเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ คุณจะเจออะไรที่มันซีเรียสเพิ่มมากขึ้นครับ ทีนี้พอมีข่าวอย่างนั้นทางฝั่งของลามิล ยามาลนี่ก็แจ้งไปที่ barcelona นะครับ บอกกับทางด้านบาร์ซ่าให้ผมกลัวนะที่จะเล่นให้กับทางด้านทีมชาติสเปนครับ ผมกลัว แล้วทีนี้ฝั่งของ barcelona ก็เรียกคุณหมอนะครับ เป็นคุณหมอชาวเบลเยียม ซึ่งก็เคยทำงานกับทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงแล้วก็ทำงานกับ นักบาสใน NBA ครับ เดินทางมาที่ barcelona วันจันทร์ครับ ก็เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ เครื่องอัลตราซาวด์เครื่องนู่นเครื่องนี่มาดูทางด้านลามิล ยามาลพอเขามีการตรวจลามิล ยามาลนะครับ ใช้คลื่นความถี่ใช้อะไรด้วย ปรากฏว่าเขาบอกว่าเฮ้ยไม่ได้นะสภาพของลามิลยามาลนี่ ไม่เหมาะกับการเดินทางในเวลานี้จำเป็นจะต้องพักรักษาตัวราวๆ 7-10 วันนะครับจะต้องเข้ารับ การทำทางด้านกายภาพบำบัดครับ ก็เลยทำให้ barcelona นี่แจ้งไปที่ทีมชาติสเปนนะครับว่าลามิลยามาลไม่สามารถที่จะไปร่วมเล่นให้กับทีมชาติสเปนได้สรุปแล้วตอนแรกเลยก็คือมาจากเจ้าตัวเองเนี่ยแหละครับมีความรู้สึกว่า ถ้าหากไปเล่นให้กับทีมชาตินี่อาการบาดเจ็บของเขามันจะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นครับเพราะฉะนั้นก็เลยหยุดดีกว่าครับ เรื่องของโรดิโก้กับทางฝั่งของเชลซีจบนะครับฟาบิซิโอโรมาโนออกมาสยบข่าวลือครับว่าเชลซีกับฝั่งของโรดิโก้ไม่มีอะไรใดๆทั้งสิ้นครับไม่มีการพูดคุยระหว่างเชลซีนะครับแล้วก็โรดิโก้ในเรื่องของการย้ายไปเล่นในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ โดยทางด้านฟาบิซิโอโรมาโนออกมาระบุนะครับว่าไม่มีการพูดคุยอะไรกันใดๆทั้งสิ้นนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือมาจากฝั่งของทางด้านบราซิลครับประเทศบ้านเกิดของโรดิโก้แหมตอนนี้ทางด้านเชลซีค่อนข้างจะลงตัวนะครับมีทางเอราวิโออยู่ด้วยนะครับมีนักเตะแนวรุก เต็มไปหมดถึงแม้ว่าโรดิโก้นี่มีข่าวเรื่องของการย้ายทีมก็ตามนะครับเพราะว่าเรื่องของการลงสนามค่อนข้างจะน้อยแต่ช่วงหลังนี่ก็เริ่มที่จะได้โอกาสลงสนามเพิ่มมากขึ้นครับคนที่น่าจะวิตกกังวลมากที่สุดในเวลานี้คงไม่ใช่โรดิโก้แล้วล่ะน่าจะเป็นทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์ซะมากกว่าครับ สถานการณ์ของทางด้านเรอัลมาดริดเนี่ย ชักจะไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้ว่าจะนำเป็นจ่าฝูงในศึกลาลีก้าอยู่นะครับแล้วก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่าไม่เลวทีเดียวนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งแพ้กับทางลิเวอร์พูลแต่ก็ยังอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีอยู่ครับ ชาบี้ อลองโซผู้จัดการทีมคนใหม่โดนวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับก็ตอนแรกบอกว่ามีปัญหากับวินิซิอุสจูเนียร์แต่ตอนนี้สื่อนี่ไปสืบลึกมานี่ไปบอกเฮ้ยไม่ใช่ละมีปัญหากับจูดเบลลิงแฮมนะครับกับทางด้านทิโบคูตัวแล้วก็นักเตะคนอื่นๆอีก2คนด้วยครับเอาแล้วงานนี้แต่บอกไว้ก่อนนะครับว่าชาบี้นี่ยังไงก็ได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่ครับจากทางด้านฟลอเรนติโนเปเรสหลังจากที่คาร์โลอันเชลตินี่วางมือไปนะครับก็มีการแต่งตั้งทางด้านชาบี้ซึ่งประสบความสำเร็จกับทางด้านไบเออร์เลเวอร์เซนเข้ามารับทำหน้าที่ต่อแต่ปรากฏว่ามีนักเตะตัวเก่าถึง5คนครับไม่พอใจกับกุนซือคนนี้ครับ ถึงแม้ว่าทีมนี่จะนำเป็นจ่าฝูงในศึกลาลีก้าอยู่ก็ตามนะครับแล้วก็ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ชนะไป3จาก4เกมครับ มุนโดเดอพอร์ติโวออกมาระบุนะครับว่าหลังเกมล่าสุดที่เรอัลมาดริดเสมอกับราโยบาเยกาโนไป0-0เนี่ย มีนักเตะถึง5คนนะครับที่ยังไม่พอใจครับกับการทำหน้าที่คุมทีมของทางด้านชาบี้ครับก็คือชิโวคูตัวนะครับวินีซิอุสจูเนียร์อันนี้ขาประจำอยู่แล้วจูดเบลลิงแฮมมีทางด้านเฟเดริโกบาบาเด้แล้วก็คามาวิงกาด้วยนะเฟเดริโกบาบาเด้เริ่มไม่พอใจครับที่ว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยคือยังไงเขาก็ต้องเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางโดยธรรมชาติแต่ ฝั่งของชาบี้เอาเขานี่ไปเล่นในตำแหน่งแบ็คขวาอีกแล้วนะซึ่งจริงๆตอนนี้แบ็คขวาตัวจริงก็มีอยู่แล้วนะครับคือ ก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อ่ะนะครับ นอกเหนือจากนั้นนะครับตอนที่ฝึกซ้อมนี่ชาบี้ก็ค่อนข้างจะเข้มงวดกับนักเตะมากๆครับก็เรียกว่าใช้เทคโนโลยีนะครับ มีการเข้ามาวิเคราะห์เรื่องแท็กติกนะครับใช้โดรนด้วยนะครับคือพยายามที่ให้ทีมเนี่ยมีความพร้อมมากที่สุดอาจจะติดมาจากทางด้านเยอรมันก็ได้ครับเยอรมันขึ้นชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผู้เล่นหลายๆคนนี่ไม่พอใจครับเพราะว่าเขาบอกว่าเข้มงวดมากจนเกินไปไม่เหมือนในยุคของทางด้านคาร์โลอันเชลติและก็เซเนดีนซีดานนะครับที่ค่อนข้างจะผ่อนคลายกับนักเตะแหมก็กุนซือแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะนะครับแต่อย่างไรก็ตามตัวของประธานสโมสรตัวของบอร์ดตัวของแฟนบอลเขาก็ต้องดูผลงานของทีมเป็นหลักนะครับว่าถ้าทีมทำผลงานได้ดีกุนซือก็ผ่านครับแต่ว่ายังไงก็ตามชาบี้โอ้โหมีเรื่องต้องแก้ไขเยอะทีเดียวนะครับพยายามที่จะไปนั่งพูดคุยกับนักเตะนะครับจะต้องพยายามหาทางสงบศึกให้มันได้โดยเร็วที่สุดครับไม่อย่างนั้นนี่แหมปัญหามันอาจจะบานปลายไปมากกว่านี้ก็ได้ครับ และก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ